สวัสดีครับ ก็พามาชมกันอีกขบวนนะครับ ก็ขบวนสามแปดสามนะครับ กรุงเทพไปทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ กำลังเข้าหลีกรางสองนะครับ น่าจะหลีกกับขบวน เก้าเก้าแปดนะครับ บ้านพลูตาหลวงกรุงเทพนะครับ ก็เป็นรถดีเซลรางเหมือนเดิมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ขบวนสามแปดสามก็จะมาหลีกขบวนเก้าเก้าแปดที่สถานีมักกะสันนะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สองคือขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามแปดสาม รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรา มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อย กรุณาขึ้นจัดหาที่นั่งได้บนขบวนรถในชานชาลาที่สองค่ะ
มาแล้วนะครับ ขบวนเก้าเก้าแปดนะครับกำลังเข้ารางหนึ่ง สถานีมักกะสันนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้เก้าเก้าแปดจะได้รถ ชุดไหนนะครับ ขบวนสามแปดสามก็ออกแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ก็ได้รถชุดดีเซลรางนะครับเอ้ยได้รถแดวูนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่เทียบชานชาลาที่สามขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สามขบวนขบวนที่เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีได้เลย
ก็เรียบร้อยนะครับ ออกจากสถานีมักกะสันแล้วนะครับ ก็ไปทางสถานีกรุงเทพต่อไปนะครับ